เจ๊ทำไร
ทำอะไร ดูต้นไม้อยู่ไม่เห็นไง
ดูต้นไม้ ดูทำไม
ก็ดูว่าแบบมันโตเยอะแค่ไหนแล้ว
หรอ เดี๋ยวนี้เจ๊หันมาสนใจต้นไม้แล้วหรอ
อะไรเจ๊เป็นคนรักโลกอยู่แล้วรักต้นไม้รักน้ำรักปลารักสิ่งแวดล้อมไม่รู้หรอ
เดอ อืมแม่คนรักสิ่งแวดล้อม
ย่า แล้วจะไปไหนเนี่ย
เดินเล่น
ได้มาม่าจีนมาแล้ว ก็ต้องเอามาม่าเกาหลีมาเปรียบเทียบ ล้างจานอยู่ไง
ทำอะไรอะน้ำขิง
ไม่ได้ทำอะไรแค่จะมาเอามาม่าเฉยๆ
จะมาเอามาม่าแล้วทำไมต้องย่องมาด้วยอะ
ย่อง ก็ก็แม่ตกใจไง
แม่จะตกใจอะไร
ก็เห็นแม่ทำอะไรเพลินๆอยู่ไงเดี๋ยวเข้ามาเสียงดังแล้วแม่ตกใจหัวใจวายแล้วทำไงอะ
ฮึ บ้าแล้วใครจะมาหัวจงหัวใจวายแล้วทำไมหิวไง
หิวแม่ ไปแล้ว
โอ้โห สงสัยจะหิวจริงหยิบไปซะขนาดนั้น
ได้แล้วมาทำคลิปรีวิวกันดีกว่า มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะน้ำขิงจะมารีวิวมาม่าจีนอันนี้นี่กับมาม่าเกาหลีนี่นะคะอันดับแรกเลยมาม่าจีนเนี่ยก็จะมีภาษาจีนส่วนมาม่า เฮ้ยน้อง ทำไมอะน้อง มองเจ๊ไหม
เจ๊อัดคลิปเหรอ
อ๋อ เนี่ยเหรอ เปล่า เจ๊แค่เอามาเช็คดูผมเฉย
ลูกผมเฉยๆ ทำไมเจ๊ไม่ไปดูที่กระจกอะ
ๆ กระจก ก็เจ๊จะดูตรงนี้อ่ะ มันสว่าง
หรอ เจ๊ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรใช่ไหม
ถ่ายคลิปอะไร ซีซ่าเคยเห็นเจ๊ถ่ายคลิปไหมหรอ เจ๊ไม่เคยหรอก เจ๊ไม่ชอบ
หรอ แต่อุปกรณ์เจ๊เหมือนถ่ายคลิปอะไรอยู่เลยนะเนี่ย
ไม่มี ไม่ได้ถ่าย ถ่ายคงถ่ายคลิปอะไร เออ ซีซ่า ไม่ไปเดินเล่นกับชีต้าหรอ เห็นชีต้าถามหาอยู่อะ
ฮะยังถามหาเหรอ
ใช่ ชีต้าบอกว่าถ้าเจอน้องอะให้ไปหาด้วย เดินเล่นอยู่หลังบ้านอะ
ไปเดินเล่นกับเฮียดีกว่า
ขัดจังหวะจริงๆ คนกำลังได้ feel เลย มารีวิวต่อดีกว่า แล้วเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นมาม่าของจีน
โอ้ย แล้ววันนี้เมื่อไหร่จะเดินข้ามถนนได้เนี่ย โอ้โห เดินอย่างช้าเลย
เฮีย เจ๊บอกเฮียเรียกน้องเหรอ
ฮะ เฮียไม่ได้เรียกน้องซะหน่อย
ก็เจ๊บอกว่าเฮียให้น้องมาหาเฮียที่หลังบ้าน
เฮ้ยเฮียไม่ได้บอกเลย
รอยังไม่ได้บอกเหรอ
อืมเฮียไม่ได้บอกหรือว่าน้องอ่ะโดนเจ๊หลอกแล้ว
แล้วเจ๊จะหลอกน้องทำไม หรือว่าเจ๊แอบทำอะไรอยู่
ก็นั่นแหละ ตอนเมื่อกี้ที่เฮียเจอเจ๊อะเจ๊ก็มีพิรุธเหมือนกัน
นี่มาม่าถ้วยของจีน นี่ดูดูดูมีมินเนี่ยนด้วย หน้าตาน่ากินอยู่นะเนี่ย รสชาติเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
เฮ้ย น้ำขิงไม่ได้เอามาม่ามากินนี่นะ เอามาทำอะไรของเขานั่นน่ะ อ๋อ เอามารีวิว เอ้า แล้วนั่นมามาม่าอะไรอ่ะ
แม่ทำไรอ่ะ
เจ๊อะแอบรีวิวอะไรก็ไม่รู้
อ๋อแอบรีวิวอะไรใช่ไหม
ใช่
หนูว่าแล้วเมื่อตอนเย็นอ่ะหนูเห็นเจ๊แอบถืออะไรมาไม่รู้ทำตัวมีพิรุธมาก แม่ไปดูกันไหม
ไปดิ
ไปดู
และนี่ก็เป็นอีกรสหนึ่งนะคะ นี่ดูดูดูสีอันนี้เนี่ยดูน่าจะเผ็ดกว่านะ แต่ว่าน่ากินเหมือนกันเลย ข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะมีเนื้อแล้วก็มีผักด้วยนะ ดูดูต่างจากอันนี้เลย อันนี้ดูเหมือนจะไม่เผ็ดดูเป็นรสแบบเด็กๆ แต่ว่า
พอเจ๊
เฮ้ย มากันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ก็มาตอนที่มีบางคนแอบรีวิวไง
เออใช่น้ำขิงอะไรอ่ะ
อืม
โอ้ยเขินเลย มาม่าจีน หนูซื้อมา เอามาฝึกอัดคลิปรีวิวไง
น้องว่าแล้ว
เออเฮียก็ว่าแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆแปลกๆตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
มาม่าจีนเหรอน้ำขิงอร่อยปะ
อืมใช่แม่ มาม่าจีน แต่ว่ายังไม่ได้ลองชิมเลย
อ้าวรออะไรเจ๊ชิมไหมดิ
โอ้ยจะยังรีวิวไม่เสร็จเลย
อ้าวมารีวิวไปดิ
โอ้ยมันรีวิวไม่ได้ คนมันเยอะ เจ๊เขิน ต้องรีวิวคนเดียว
โอ้โห หน้าด้านอย่างเจ๊เขินเป็นด้วยแฮะ
จริง
โอ้โห ก็ที่แอบมารีวิวเนี่ย ก็เพราะเขินไง เข้าใจปะ
ไม่ต้องเขินแล้วเจ๊เนี่ยเขาเห็นกันหมดแล้วเจ๊อยากกินอ่ะกินได้ปะ
เออใช่น้ำขิงแม่ก็อยากรู้ว่ามาม่าจีนอ่ะมันจะอร่อยขนาดไหน
อืม
ใช่
กำลังจะถ่ายต้มกินอยู่พอดีเลย งั้นมา
อืมหอมเหมือนกันแฮะ
มา เสร็จแล้ว มาม่าจีนก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
มาชิมกัน อืม อืมรสนี้อร่อยแฮะเจ๊ลองชิมดูนี่อร่อยไหม
ได้ อืม อร่อย
เหรออร่อยเหรอ
อืม
ไหนแม่ลองชิมอันนี้ดิ อืม อันนี้ก็อร่อยนะออกเปรี้ยวๆ
มาม่าจีนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืมแล้วเจ๊ไม่ถ่ายคลิปตอนกินแล้วหรอ
เฮ้ย ลืม
อ่ะยังไม่ได้ถ่ายก็ถ่ายดิ
มันเลยไม่ปฏิปต่อเลยเนี่ย
ทำไมไม่ไปติดไปต่อเจ๊ก็ซื้อมาถ่ายใหม่ดิ
แล้วถ้าเจ๊ซื้อมาถ่ายใหม่อ่ะอย่ามาวุ่นวายกันนะ
ไม่วุ่นวายหรอกแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันอร่อย
กินกินขอลองชิมหน่อย
ขอชิมตัวนั้นมั่งดิ
แม่ลองชิมอันนี้
มัน
เป็นไง ไง
อืมอร่อยอ่ะ
บอกแล้วว่าอร่อย
อืมอร่อยนะ
ได้ชิมนี้
ไหนไหนไหน